ในทุกๆวันหลังจากที่เราตื่นนอน มีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะมากมายในแต่ละวัน และการที่เราต้องทำสิ่งที่สำคัญและมีประโยชน์กับตัวเองอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ กลับเป็นเรื่องที่ทำยากมากๆ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ใน episode นี้เราจะมาพูดถึง ห้า ปัจจัยอะไร ตามหลักจิตวิทยาที่ทำให้เราเป็นคนชอบ ผัดวันประกันพรุ่ง และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากเป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง ต้องฟัง อี พี นี้ให้จบค่ะสวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาชีวิต ต้องบอกว่ามนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ เราสามารถสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่หลายคนกลับพบว่าการทำงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จกลับเป็นเรื่องยาก ต่อไปนี้คือ ห้า ปัจจัยตามหลักจิตวิทยาว่าทำไมเราถึงชอบเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่หนึ่งค่ะ มีความสนใจที่จำกัด มนุษย์มีช่วงความสนใจที่จำกัดโดยธรรมชาติแล้ว ผลการศึกษาพบว่าผู้ใหญ่โดยเฉลี่ยสามารถมีสมาธิกับงานและจดจ่อได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนที่จะเสียสติเสียสมาธิจะเริ่มวอกแวกทำให้เราไม่อยากทำสิ่งนั้นต่อ ก็จะเกิดการผัดวันประกันพรุ่งอย่างที่หลายๆคนทำกัน ซึ่งข้อจำกัดนี้เป็นลักษณะพื้นฐานของการประมวลผลความรู้ความเข้าใจของเรา โดยที่เราตระหนักว่าเรากำลังถูกภัยคุกคามอยู่ ก็เลยมีขีดความสามารถในการจดจ่ออย่างจำกัดนั่นเองค่ะปัจจัยที่สอง แรงจูงใจมีความผันผวน แรงจูงใจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อความสามารถของเราในการทำงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง การได้รับผลกระทบจากสภาวะภายใน เช่น ระดับอารมณ์และพลังงาน และสิ่งจูงใจภายนอก เช่น รางวัลหรือว่าการยอมรับ เมื่อแรงจูงใจลดลงความสนใจของเราที่จะอยู่กับงานก็จะลดลงตามไปด้วย เมื่อใดก็ตามที่เรามัวแต่คิดถึงรางวัลที่จะได้รับจากสิ่งที่เราทำ และเรารับรู้ว่ารางวัลนั้นน้อยนิด หรืออาจจะไม่ได้เลย เราก็จะหยุดทำสิ่งนั้น เพราะขาดแรงจูงใจที่จะทำต่อนั่นเองค่ะ เพราะว่าแรงจูงใจของเรามีความผันผวนสูงมาก ปัจจัยที่สาม ความเหนื่อยล้าทางจิตใจ นอกจากความเหนื่อยล้าทางร่างกายแล้ว จิตใจของเราก็สามารถเกิดความเหนื่อยล้าได้เหมือนกัน ซึ่งความเหนื่อยล้าทางจิตใจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมนั้นเป็นเวลานานๆ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง ความใส่ใจในรายละเอียดลดลง และทำให้การตัดสินใจบกพร่อง ความเหนื่อยล้านี้เป็นสัญญาณจากสมองของเราว่าต้องหยุดพัก และการที่เราหยุดพักบางครั้งเราก็ไม่สามารถเริ่มลงมือทำต่อได้อีก ก็ทำให้เกิดการผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกันนะ ปัจจัยที่สี่ การรับรู้ข้อมูลมากเกินไป ในปัจจุบันข้อมูลข่าวสารที่เราเสพนั้นมีมากเกินไป ข้อมูลที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนี้อาจล้นความสามารถในการประมวลผลของสมอง ทำให้ยากต่อการจดจ่อโฟกัสว่าต้องทำอะไร สรุปคือก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย และปัจจัยที่ห้าก็คือความกลัว มักเป็นผลมาจากความวิตกกังวล กลัวความล้มเหลว หรือขาดแรงจูงใจในการทำสิ่งนั้น เมื่อสมองรับรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นไม่น่าพึงพอใจ หรือน่ากลัว สมองก็จะมองหาสิ่งอื่นทำแทนที่รู้สึกว่าสนุกและเพลิดเพลินมากกว่า ซึ่งนำไปสู่การผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ วิธีการแก้ไขเพื่อไม่ให้เราเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง ใช้เทคนิค Pomodoro เทคนิค Pomodoro นะคะ ก็คือการทำงานเป็นช่วงเวลาสั้นๆ และต้องทำอย่างมีสมาธิ ทำด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยการพักเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ สัก ห้า นาที วิธีการนี้นะคะ ทำให้สอดคล้องกับช่วงความสนใจตามธรรมชาติของมนุษย์เรา และช่วยรักษาประสิทธิภาพการทำงานได้ดีตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะ วิธีที่สอง การย่อยเป้าหมายรายวัน การกำหนดเป้าหมายรายวันและลงมือทำให้สำเร็จในแต่ละวัน เป็นเป้าหมายย่อยๆ เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถทำให้สำเร็จและได้รับรางวัลจากการทำเป้าหมายย่อยนั้นๆ จะช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการทำสิ่งนั้นๆได้ดียิ่งขึ้นค่ะ การที่เรารู้ได้อย่างชัดเจนว่าอะไรจำเป็นต้องทำให้สำเร็จ จะเป็นแนวทางและช่วยจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เราไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งอีกด้วยค่ะ วิธีที่สามก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย การลดสิ่งรบกวนสมาธิในสภาพแวดล้อมของการทำงาน สามารถช่วยให้เราเนี่ยมีสมาธิได้มากขึ้น จดจ่อทำสิ่งที่ต้องทำได้ดียิ่งขึ้น โดยอาจทำงานในพื้นที่ที่เงียบสงบ หรือการสวมหูฟังตัดเสียงรบกวน เพื่อให้คุณมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณต้องทำได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีที่สี่ก็คือการพักผ่อนและดูแลตัวเอง การที่เราให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง อย่างเช่นการนอนหลับที่เพียงพอ การกินอาหารที่มีประโยชน์ รวมไปถึงการออกกำลังกาย สามารถเพิ่มระดับพลังงานบวกดีๆ และลดความเครียด ช่วยเพิ่มสมาธิ ทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน ทำสิ่งต่างๆที่คุณต้องทำให้สำเร็จได้ดียิ่งขึ้น และสิ่งนี้ช่วยให้คุณไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ วิธีที่ห้า การทำสมาธิ การทำสมาธิฝึกสติไม่จำเป็นต้องเป็นการนั่งหลับตากำหนดลมหายใจเข้าออกเพียงอย่างเดียวค่ะ เพียงแค่คุณนั่งเฉยๆ รับรู้ถึงลมหายใจเข้าออกของตัวเอง ตระหนักถึงความคิดและอารมณ์ของตัวเองที่เกิดขึ้นณขณะนั้น เพียงเท่านี้ก็เป็นการปฏิบัติที่จะทำให้คุณมีสติ มีสมาธิ และลดความเครียดได้แล้วค่ะ เมื่อเราไม่เครียด เราก็มีทั้งแรงกาย แรงใจ สามารถลงมือทำสิ่งต่างๆที่สำคัญและเป็นประโยชน์กับตัวเรานั่นเองค่ะ หลังจากที่เรารู้ถึงปัจจัยตามหลักจิตวิทยากันไปแล้ว ว่าทำไมเราถึงชอบผัดวันประกันพรุ่ง จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนที่ขี้เกียจค่ะ แต่ธรรมชาติสร้างเรามาให้เป็นแบบนั้น การที่เราได้รู้วิธีการแก้ไข คุณผู้ฟังที่ต้องการพัฒนาตนเอง ไม่อยากเป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง และอยากที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็อย่าลืมนำวิธีการต่างๆเหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณด้วยนะคะ คุณผู้ฟังเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเนื้อหาใน episode นี้ สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ และถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะ คิดว่า อี พี นี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ